ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงฆ์ชวนชมพระ สวัสดีทุกท่านเลยครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ อะไรวะ หกไง จันทร์ที่หก ก็คงเมื่อวานก็คงจะอิ่มบุญกันนะครับ เพื่อนครับพี่ครับน้องครับ งานกฐินสามัคคีนะ แต่ละวัดก็ชื่นแช่มอ่า ก็เริ่มแช่มช้อยสิ โถงานอะไรจะมา เนี่ย ล่มรื่นกันนะ ทุกที่ ทุก สถานที่อ่ะนะบอกว่างานกฐินเนี่ยชื่นใจ วัดก็ยิ้มนะพระก็ยิ้ม เราก็ยิ้ม เพราะเราไปทำบุญอ่า นะแต่ละที่นั้นเห็นแต่ว่าชาวบ้าน มีแต่ความสุขอิ่มเอิบนะ ชื่นจิตชื่นใจ กฐินเนี่ยจริงๆนะเขาห้าม เจาะจงนะ กับพระรูปใดรูปหนึ่งนะ ใครจะทอดเนี่ยนะ เราจะมาถวายหลวงตานั่นถวายหลวงตานี่เครื่องไตรธรรมอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะ เขาเพียงแต่ว่า เป็นเครื่องนะที่ลอยมา จากอะไรรู้ไหมฮะ นะเหมือนลอยมาจาก ฟากฟ้านั่นแหละลอยไปจาก พระองค์ไหนองค์หนึ่งจะไปเจาะจงว่าฉันจะเอาผ้าอย่างนี้จะเอาไอ้นั่นอย่างนี้ไม่ได้นะเขาว่ากฐินดอกนะดอกหมายความว่าไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น จะถวายเท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่ศรัทธาของญาติโยม วัดเขาเคยถามพระที่รับกฐินเขาเล่าอย่างนั้น โยไปกะเกณฑ์องค์นั้นองค์นี้ก็ไม่ได้ พระเขาจะอุปโลกขึ้นมาเลยว่า หลวงตานั่นหลวงตานี่นะที่จะได้รับขึ้นมา จู่ๆจะให้คนนี้ไปรับคนนู้นไปรับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของคณะสงฆ์กันแน่รู้ไปถึงนั่นอีกแม่แต่พรสงฆ์นี่ แต่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เปล่าฟังเขามาหรอกเออเฮ้ยจะถวายหลวงตาที่ได้ไหมหลวงพ่อนั่นบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วแต่พระเขาจะอุปโลกนะแล้วเขาต้องการกฐินด้วยนะ ให้เสร็จภายในวัน ถวายวันนี้ต้องการเดี๋ยวนั้นเลยนะการกฐินก็หมายความว่าพระองค์ใดรูปหนึ่ง เป็นพระที่บริสุทธิ์ที่รับเครื่องกฐิน การทาน ในวันนี้นะเขาก็จะวางเขาไปดูฟังเขาหรอกนะก็เขาก็ทำกันบนศาลาการประเรียน พระสงฆ์ก็แอบแวบไปดูก็พระเขาก็การที่เขาการในโบสถ์ที่เขาก็การนี่นะ การต่อหน้าประชาชนเลย เห็นสมควรไหมหลวงตา ทองสุขจะได้รับอย่างนั้นมีหลวงตาน้อยหลวงตาอินหลวงตาทองสุขหลวงตาอะไรต่อ หลวงตาทองสุข วัดวัดนี่ วัดคุณหญิงส้มจีนเขาทำกันเมื่อวานเขาทอดกัน จะได้รับ ผ้า กฐินดูความเหมาะสมพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง เห็นด้วยก็อนุโมทนาถ้าไม่เห็นด้วยก็คัดค้านเนี่ยเขาว่างั้นนะ เฮ้ยก็เป็นไปได้ก็ดีนะ อันนี้สงการทอดกฐินเนี่ย ดีมากๆเลยก็แล้วกันนะครับพอสงฆ์ก็รู้มาเท่านี้นะ ถ้ารู้มากไปพวกนี้ก็ต้องนู่นแหละ ต้องเข้าโบสถ์แล้วล่ะต้องไปบวชเป็นพระ <laughs> อ้าวเถอะครับชมพระสวยงามกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตกาลนี้เถิด สาธุวันนี้เป็นวันพระเป็นวันสัมมณะอ้าว เนี่ยครับเป็นวันพระดีด้วยนะครับเราร่วมโมทนาบุญใส่บุญทำบุญตักบาตรไปวัดวาอารามกัน มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดแล้วนะ ก็เท่านี้เองแหละครับอย่าไปคิดอะไรมาก เพราะว่าการกฐินเนี่ยถือว่าเป็น บุญสำคัญ นะ และอีกอย่างหนึ่งอ่าพวก ที่ได้ทำบุญกฐินเนี่ย มันมันข้อสำคัญคือปีหนึ่งอะนะ มันจะได้ทำสักครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่ทำแค่วันสองวันนะ ปีหนึ่งเนี่ย จะได้ทำกันสักครั้งเดียวแล้วมีเวลาทำแค่เดือนเดียว พ้นจากนี้แล้วก็ไม่ได้ทำแล้วนะกฐินสามัคคีนะเพราะฉะนั้นก็ กล่าวให้พี่ๆเพื่อนๆ พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ ปีหนึ่งก็ทำแค่ ครั้งเดียวนะ แค่ได้เดือนเดียวเนี่ย ก็พระผมเนี่ยมดจะขึ้นเลยนะเพราะว่าหวานไปด้วยน้ำอ้อยนะ น้ำอ้อยสมัยก่อนนะ หอมกลิ่นบริสุทธิ์นะไม่มี ยาฆ่าเชื้อไม่มีอะไรแล้วครับ นะ องค์ที่สามแล้วเผื่อแป๊บเดียวนะ พระสวยงามนะ ก็มีเวลาทอดแค่เดือนเดียวหมดจากนี้แล้วก็หมดวาระกฐินแล้วไม่มีแล้วนะ ขอบคุณมากนะครับผู้ใหญ่ใจดีและหลายท่านโอ้โหเมื่อวานบูชาพระไป พรสูงก็พอจะอ้าปากลืมตาได้มั้งนะ นู่นน่ะท่านอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะ อ่าข้าราชการเสียอายุแล้ว จากได้พระพี่พรสงฆ์ ไปไปมาอายุเขาโตผมหลายปี ผมเพิ่งจะหกสิบเอ็ด นะครับ อยากได้พระพรสงฆ์สัก สององค์เดียวผมให้ไปสององค์ แน่คุยไปคุยมาโอนตังให้ผมมาห้าพันเลย แน่บอกช่วยทำบุญด้วยเลี้ยงหมาด้วยเออดีเหมือนกันนะพระไปให้แล้วนะ พี่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ จำได้เดี๋ยวจะเอาชื่อเขาไปออกอากาศบางทีเขาไม่พอใจเนาะ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะทุกท่านนะ คือพูดกันตรงๆนะ เรา ดีใจมากนะเขาเห็น เขาเขาเขาคุยกับเราก็บอกว่า อะไรนะ เห็นเขามาจู่ๆก็ไม่ได้เช่าเลยนะ เขาดูก่อนเขาบอกงั้น พระพรสงฆ์ก็ก่อนจะบูชาก็ต้อง เล่าให้เขาฟังก่อนแล้วว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่มาที่ไป อะไรยังไงยังไงยังไงอย่างนั้นนะ เล่าให้ฟังเสร็จแล้วก็ตกลงจะบูชาก็เอาไม่บูชาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพรสงฆ์ไม่ได้ ก็บอกแล้วได้เท่าไหร่ก็เลี้ยงสุนัขจรจัดเป็น บุญเป็นกุศล เอาคราวนี้ก็จะเก็บไปสร้าง เหลือก็จะสร้างพระข้างบ้านนี่แหละ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหน้าตักกว้างสิบเก้าเมตรเออขอโทษขออภัย สิบเจ็ดเมตรสูงยี่สิบห้าเมตรโบสถ์สิบสองเมตร กว้างสิบห้าเมตร หอกองหอระฆังแล้วก็กุฏิสงฆ์พอสงฆ์ก็ไปทำมาแล้ว ชุดหนึ่งนะจะไม่บอกจำนวนเงินหรอกนะ ก็หลายหลายหลายหมื่นนะนะ ตอนนี้เดี๋ยวปีใหม่ก็จะไปต่อยอดอีกตอนนี้ก็ไล่ต่อยอดกฐินก่อนนะวัดละพันละพัน ได้วัด เมื่อวานวัดอะไรวะ จังหวัดสุโขทัยอ้าวสองพัน วัดบางขัน วัดบางขันเท่าไหร่ วัดบางขันห้าพันอยู่ข้างบ้าน เวลาใครเป็นใครตาย ไม่รู้จะไปวัดไหนก็วัดบางขัน แล้วก็วัดทวีแจ้งข้างบ้าน ห้าพันเนี่ยก็ทำตามนี้นะครับ วัดอื่นๆ นอกสถานที่ก็วัดละพันสองพันนะครับยกเว้นวัดบางหลวงหัวป่า นะครับเป้าหมายผมของพลสงฆ์ก็อยู่งั้นนะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับทราบรับรู้กันเดี๋ยวจะว่าแหม พรสงฆ์นี่มัน ที่พระที่ผมแถมให้ที่ผมมอบให้เป็นพิเศษอ่ะผมคัดให้สวยๆนะ พิมพ์แปลกๆให้ไปชอบกัน พรสงฆ์ก็มีให้ชมมากมายนะครับหลายอย่างหลายอย่างนะ อันนี้ถามว่าเนื้ออะไรเนื้อปูนเพชรอ้าวนี่พิมพ์นิยม พระประธาน ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ ถามมีคนโทรมาถามกันไลน์มาถามว่าพรสงฆ์มีพระอะไรให้ชมมากมาย เยอะแยะครับ มากมาย พระคุณแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะ กุวัดใหญ่นะ มีเยอะนะหลายองค์นะบอกกันเลยนะ สวยด้วยมีทุกเนื้อทุกสีนะอ้าว หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอ้าวมีหลายองค์ขี่ไก่ ขี่หนุมาน ขี่ครุฑขี่ปลา ขี่เม่น นะมีหมด นะ คือ ครับ ถามมาคนถามมานะเอาเล่าให้ฟัง หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะปีเก้าเจ็ด มีครับมีหลายองค์ นะมีเยอะแหละถ้าเรื่องไม่ถูกก็แล้วกันนะถ้ามาบ้านผมอะนะปีเก้าเจ็ดนะ นะปีอย่างอื่นไม่มีเลยมีเก้าเจ็ดอย่างเดียวนะ นะครับ พอมีแบ่งให้นะ องค์นี้องค์ที่สิบ พระสวยรวยไม่เลิกลงสนามแล้วนะครับ นะ พระสวยรวยไม่เลิกดูกันที่สวยนะเนื้องาช้างเลยนะ ไม่พูดถึงสงกรานต์กฐินแล้วนะพูดหลายวันแล้วเดี๋ยวเขาจะเบื่อเอา พูดไปพูดมาเดี๋ยวจะซ้ำกันไม่ไม่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มี หลวงพ่อปานหลวงพ่อทวด หลวงพ่อเอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมนะ วัดสะพานสูง นะมีนะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน มีนะอ้าวหลายองค์ด้วยนะเก็บไว้เยอะนะ หลวงพ่อแก้วพระหลักล้านนะ มีหลายองค์ ของผมนี่สวยตากระพริบเลยก็แล้วกันนะ นะ แต่แพงเออบอกให้นะ เออหลวงพ่อแก้วเนี่ยแพง หายากเออ แล้วก็หลวงพ่อปาน ก็ราคาก็แพงอยู่หน่อย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็มีเยอะนะและถึงยุคด้วยนะ มันก็แพงหน่อยนะ ไม่เหมือนสมเด็จ สมเด็จชุดนี้พรสงฆ์มีเยอะถึงได้ปล่อยให้ราคา ทำบุญกันได้ราคาถูกๆนะราคาไม่แพงนะ ถ้าหลวงพ่อที่ว่าที่มาพระทุกองค์เนี่ย นะครับหลักหมื่นทั้งนั้นน่ะ เนี่ย ขายแบบชาวบ้านชาวบ้านเลย ขายแบบ ขายแบบกันเองผ่านๆเลยเนี่ยองค์เป็นหมื่นขึ้นนะ หลวงพ่อทวดเนี่ยโอ้โหเนื้อว่านเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยฮะ แร่ สวยงามมาก เขาเรียกแร่หลักกากกยายักษ์นะพรสูงมีประสบการณ์ ได้มาจาก พี่น้องชาวใต้เนี่ย นะ เมื่อก่อนเขาทำงานอยู่ไทยเมกัน โรงงานขาวชมพูเยอะแยะนะจะเล่าให้ฟังก็ได้นะ คนงานตั้งสองสามหมื่นคน พรสงฆ์ก็แลกเปลี่ยนเพื่อนฝูงกัน ไปยันนครศรีธรรมราชปัตตานีนู่นนะ ได้มาเก็บเก็บไว้ นะ มันไม่รู้ว่าจะมีค่าขนาดนี้นะ อีกเก้าเจ็ดนะ รับรองหูตากระพริบอ่ะ ท่านพบตังมาห้าหมื่นไม่โดนกันแล้วกันนะบอกให้เลยนะครับ ไม่โดนพระพรสงฆ์ จะว่าคุยนะ ปีเก้าเจ็ด ไม่ขาย หายาก <laughs> ให้ไปเที่ยวหาเถอะครับ นะแล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่นะ ไปพกตังมาหมื่นสองหมื่นท่านไม่ได้พระหรอกได้แต่ดูเฉยๆนะ นี่ มีนะครับอืม สมเด็จบางขุนพรหมก็เยอะนะ อ่านอกเหนือจาก หลวงพ่อสมวัด ที่ชมอยู่นี่นะ แล้วก็ อะไร หลวงปู่ศรี วัดธรรมเขาบุญนาคหลายก็เยอะนะพอสงฆ์เป็นลูกศิษย์เขา ไปทำบุญมาแล้วก็เก็บเก็บไว้ คุณมากไม่ได้ขายให้ฟรีหลวงปู่ศรี อยู่หลวงปู่โต๊ะยิ่งบานเลยนะ พิมพ์ขาโต๊ะนี่ มีตั้งเกือบยี่สิบองค์รุ่นแรกๆนะพระสมเด็จ นะ ปิดตาก็เยอะนะ แต่แต่แต่ถ้าต้องมาเลือกดูที่บ้านนะ แต่ถ้าถ้าผมบอกราคาแล้วอย่าตกใจ นะ เขาจะบอกอ้าวทำไมไม่องค์ละเท่านั้นเท่านี้อ่ะอ่ะอย่างนั้นท่านต้องไปหาเอง นะอันนี้ไม่พอสงก็ พูดได้ฟังแล้วนะครับจะได้ชื่นใจกันทุกคน สอบถามกันมาเยอะให้ผมลงมาได้ลงในอันนี้ผมไม่ลงอ่ะ นางพญาก็มีนะ เยอะแยะนะ เผื่อถูกใจกันก็ให้กันได้นะให้ฟรียังได้เลยนะแต่ว่าขายเลย พระสงฆ์บางครั้งก็นะ พี่ๆเขาทำบุญกับเราเยอะแยะเราก็ให้เขาได้ ราคากันเองก็โอเคได้นะ เดี๋ยวจะมาแห่กันซื้อว่าโอ้โห เอาอย่างนั้นเอางี้ผม มันก็ขายง่ายมันก็ถูกก็ดีนะ ก็ต้องเอาแบบธรรมดาธรรมดา อ้าวองค์ที่สิบสี่ นะครับองค์ที่สิบห้าที นะครับ เยอะแยะนะครับพอมีนะแบ่งปันได้ทุกคนเนี่ยนะพระ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีเก้าเจ็ด พระนางพญา มีพระขุนแผนเคลือบมี นะพระซุ้มกอมีอ่า นะครับมีทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าเราไม่ได้ออกโชว์ ไม่ได้ให้ใครดู เพราะว่ากลัวเขาจะว่าไม่ชอบ เขาโทรมาถามแล้วบอกราคาเป็นหมื่นเงี้ย จบแล้วเรื่องภาพยนตร์ ฉายออกไปไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้นั้นว่ากันพิเศษพิเศษนะ เพราะของมันหายากนะ แต่หาง่ายก็มีแต่ของเก๊ๆอ่ะ แต่ของพรสงฆ์นี่รับประกันเลยอ่ะแต่ละองค์อ่ะ ครับบอกให้พี่น้องได้รับทราบกัน นะพระสวยรวยไม่เลิก นะ ดินหลวงพ่อเงินเนี่ยโอ้โห ไขขี้วัวขึ้นเลยก็แล้วกันวัดบางคลานนะ องค์เดียวพอ นะหลวงพ่อปานดิ โอ้โหดินตักเลย ขี่ไก่ก็มีเยอะหลวงพ่อปานขี่ครุฑหนุมานมีหมดนะ มีทุกอย่างนะ หลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดก็มีหลายองค์นะ ท่านต้องมาเลือกมาชม บอกกันเป็นทางการเลยนะครับ ท่านที่มาบ้านได้ชมแน่ แต่ราคามันไม่ใช่พระสมเด็จนะฮะ แพงกว่าพระสมเด็จที่ผมถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ สมเด็จที่ผมถ่ายทำนี่ ราคาให้ไปบูชานะ ให้ไปบูชาที่ ที่บ้าน แต่บางคนก็ไม่เห็นมีใครเขาว่าอะไรนะเขาก็ประทับใจนะเอาขอบคุณมากนะครับน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สอบถามมาก็ ถ้าบอกหลายทีละคนมันเหนื่อยอะนะบอกทางออกอากาศเลยเนี่ยนะ คุณแผนวัดใหญ่ นะ ผู้ทวดวัดช้างให้ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูง นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อะไรเล็กๆนะสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ เขาได้ไปเยอะคนมาหาผมนะ ผมให้เป็นของขวัญไป เขาชอบพระสมเด็จ นอกเหนือถ้าบางคุณพรหมก็เยอะนะ วัดระฆังรุ่นก่อนๆก็เยอะนะ แต่ว่ามันแพงไง รุ่น ไอ้รุ่นที่เสี่ยงโชคกันเอาอะเสี่ยงดวงกันเอาอะ ห้าล้านสิบล้านนี่ตั้งราคากันมาเนี่ยนะ เราก็ไม่รู้ เนี่ยบางคนก็ตีไปห้าล้านสิบล้านของเรามันมันเหมือนเขาอะนะ ก็มันมันมันก็แพงอะทีเนี่ย แต่อย่างอย่างอันเนี้ยไม่เหมือนใครอะ เหมือนแต่แต่มีความพรสงฆ์ก็มีจากในกลุ่มของพรสงฆ์นะครับแจ้งให้ทราบกัน นะ ท่านเป็นผู้มีพระคุณทั้งนั้นนะครับสอบถามก็ยินดี และหลายสิบคนแหละถามมาหมดอะ แต่ผมไม่ดูเยอะท่านจะตกใจอีกโอ้โหทำไมมีเยอะขนาดนี้ ทำไมไม่มีองค์สององค์ ก็นั่นไงเวลาให้ดูเยอะท่านตกใจ นะ เอาอย่างสมเด็จที่ท่านดูอยู่กันแล้วกันเนี่ยกันแล้วกันนะ นะจะไปเทียบ กับคนระดับเซียนพระระดับอาชีพของผมไม่ได้นะ ถ้าระดับชาวบ้านด้วยกันผมว่ามีผมมีเยอะกว่าใครกันแล้วกันนะ เอาหลักพันองค์ขึ้นไปกันแล้วกันนะ เนี่ยท่านดูไปเถอะนะวันถ่ายยี่สิบห้าองค์ เนี่ยไม่ได้ซ้ำหน้ากันเลยนะเอาท่านลองดูเอา มีทั้งเนื้อปูนเพชรเนื้อผงพุทธคุณเนื้อผงไอที่เจเนื้อผงตะไบทอง เนื้อ ลงรักปิดทองนี่สวยทั้งนั้นนะเขาปิดทองมาเดี๋ยวสวย เรายังไม่มีปัญญาปิดได้เลยนะพูดกันตรงๆรักแดงรักดำรักชาติสีล่องชาติโอ้โหสารพัดเขาทำมาคนเก่าๆเยอะแยะสวยงามนะ ที่พูดให้ฟังเนี่ยเท้าฟังกัน ไม่ได้คุยเรื่องงานหรอกอ่าท่านลองดูพระเนี่ยที่ถ่ายไปวันนี้ นะเนื้อซ้ำกันไหมเนาะดูสิ ถ้าซ้ำกันก็ ใกล้เคียงกัน แต่คนละพิมพ์เออเอา เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาไม่ต่ำฝักคนไม่จนฝักใครนะครับ มีมากไปก็แบ่งปันอ้าวขอบคุณคุณพี่สมนึกอ้าว อยู่กำแพงเพชร คุณพี่เสน่ห์อ้าว อยู่ นครราชสีมา เอเมื่อวานพี่อะไรวะลพบุรีอ้าว อีกคนอยู่นู่น พิโลกอ้าวจ้ะครับขอบคุณมากนะส่งพระไปให้แล้วนะ โชคดีนะครับ วันนี้วันพระเป็นวันสัมมนะนะทำบุญใส่บาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยกรวดน้ำแผ่เมตตากับผู้มีพระคุณอ้ออย่าลืมพระอรหันต์ พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่นะ และอย่าลืมนะ คนที่มีความดีต่อเราช่วยเหลือเรา มีมากก็แบ่งปันเขานะ อะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับพ่อแม่ เป็นที่เคารพที่เคารพที่บูชา นะครับ พระอรหันต์ นะครับทำบุญใส่บาตรเสร็จก็กรวดน้ำไปให้ ผู้มีกระคุณครูบาอาจารย์นะพระสงฆ์ก็ นะจัดพระให้ชมกันตามนี้นะครับ ทุกอย่างก็ นะครับน้ำใจนะครับขอบคุณอาจารย์เชเมื่อวานไลน์มาถาม อ่าพออาจารย์เขาก็ ให้พระผมไม่เยอะนะ ผมก็เลยนี่แหละ อาจารย์ก็บอกพระชุดนี้ของเองที่สวย พระสวยนี่แหละครับไปทำบุญมาแล้วเขาก็ให้มาแล้วก็เก็บเอาไว้อาจารย์หลายสิบปีต่างกับของคุณอาจารย์ของช่วยอาจารย์เนี่ยพระเสี่ยงโชค ต้องเลือกต้องคัดกันเอาเอง ชอบสวยแบบไหน นะครับโชคดีนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนอย่าลืมนะครับวันพระวันนี้นะถือศีลสมาธิทำจิตใจให้สบายใจนะปานาทินากาเมมุสาสุรา มีจิตดีศีลดีจิตใจดีบารมีก็เกิดเองแหละไม่ต้องไปคิดใครหรอกนะ วันไหนไม่ได้ไปอิจฉาริษยาใครไม่ไป ก้าวร้าวกับใครหรือไม่ไปว่าใครอะไรใคร เห็นอะไรดีหมดยกมือนะสาธุก็เป็นบ่อแห่งบุญของท่านนะครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ